แบบเป็นพับๆ ยุ่งแล้ว
We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
ทุกคนวันนี้เรามาเดิน IKEA นะคะ ซึ่งแบบว่าไม่ได้มาเดินนานมากเลยนะ ก็พอมาอีกทีนึงรู้สึกว่าเออมีของอัปเดตใหม่เยอะมากเลย โซฟานี้น่ารักมากเลย เป็นแบบโซฟาลูกฟูกนะคะ ที่สามารถขยับไอตัวที่วางแขนอันนี้ได้
นี่เก้าอี้แบบ outdoor เหมือนที่เราอยากได้เลย รู้สึกว่าจะเห็นสีเก้าอี้น้ำเงินป๊อปป๊อปแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสีสันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย
โอ้เครื่องฟอกอากาศสวยอ่ะ สี่พันเก้า ทรงเท่มากเลยเหมือนลำโพงเลยอะ
เห็น top โต๊ะใหม่นะ ดูไกลๆแล้วตอนแรกนึกก็เป็นกระเบื้อง พอมาดูใกล้ๆมันเป็นลายที่แนบไปกับโต๊ะเลยนะคะ อันนี้คือพรมขนสั้นที่แบบเตะตามากเลยนะคะ เป็นพรมสีเขียวมะกอก แล้วก็จับคู่กับสีน้ำเงินเข้มๆ สีน้ำเงินเข้มใน store นี้ก็คือเห็นเยอะเหมือนกันนะ เราว่าเขาเป็นคู่สีที่มีความคลาสสิกแต่ก็ modern ด้วยอะ
เดี๋ยวเราจะมาดูโคมไฟที่เราดูกันในเว็บนะคะ
เจอแล้วนะโคมไฟที่ดูมาจากเว็บนะคะ คือเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากได้เลยนะ ก็เลยมาตามหานะคะ เขาจะมีสองสีเป็นสีขาวออกเบจๆแล้วก็สีน้ำเงินนะ ราคาน่ารักด้วยนะ สองเก้าเก้า นะคะ
สำหรับลูกค้าที่มีสินค้าที่เกินสิบได้ที่เคาน์เตอร์สิบสามารถสแกนจ่ายบัตรเครดิตเดบิต
ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาของใหม่นะคะที่ตะกร้านี้นะมาแชร์กันช่วงนี้เนี่ยชอบซื้ออะไรแล้วก็มีอะไรเป็นของที่เพิ่งได้มาบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเรากลับมาวอลแวร์พวกเครื่องสำอางแล้วก็ Skincare ตอนที่โควิดเนี่ยแทบไม่ได้ซื้อเครื่องสำอาง Skincare เลยอะตอนนี้ก็เลยเหมือนกลับมาดูคลิปแต่งหน้ามาอัปเดตเออตอนนี้เขาแต่งหน้ากันยังไงบ้างแล้วก็วู้แบบว่าของใหม่เพียบเลย เดี๋ยวจะขออัปเดต Skincare Routine ไปด้วยเลยนะคะ คือเราเป็นคนผิวผสมค่อนไปทาง แห้งแล้วทุกคนเพราะแบบว่าอายุด้วยเอ่ยตอนนี้ Skincare ที่ใช้อยู่นะ ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโทนเนอร์ของ Estula นะ Auto Barrier Hydro Essence นะคะ เขาจะเป็นโทนเนอร์เนื้อน้ำนมที่เราใช้เป็นขวดที่ สอง แล้วเราก็เพิ่งสั่งขวดที่ สอง มานะ ขวดแรกเราใช้เมื่อปีที่แล้ว โดยที่แบบไม่รู้ว่าแบรนด์เนี้ยเขาค่อนข้างดังเลยแหละใน Olive Young ใช้มาหลายเดือนมากเลย แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ตัวเนี้ยแบบมันหมดไปแล้วเราไม่ได้สั่งมาใหม่ เพราะว่า Official ในไทยไม่ได้เอาเข้ามา แล้วพอช่วงที่ไม่ได้ใช้ก็รู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงน้อยลง เราก็เลยกลับไปกด pre มาใหม่นะ ตัวถัดมานะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าเราจะใช้เป็นวิตามินซีนะ ยืนพื้นเลย ตอนแรกอะเราใช้เป็นยี่ห้อ Naturium นะ มันหมดแล้วนะ แล้วเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็น CeraVe นะ ตัวนี้เขาจะเป็นเจลวิตามินซีที่ซึมง่ายนะคะ ซึมง่ายทาง่ายไม่แพ้นะคะ ไม่แสบไม่ระคายเคืองนะ ชอบความหลอดบีบหัวแหลมๆเขาด้วยมันบีบลงบนผิวได้ง่ายดี แล้วก็ตัวแพ็กเกจเขาอะกันแสงดีนะคะ ตัวถัดไปเราจะใช้เป็น L'Oreal Hyaluron Serum ตัวนี้นะ Hyaluron ตัวดังของแบรนด์เขาเลยนะคะ จริงๆเราชอบใช้ตอนเช้ามากเลย เพราะว่าเวลาที่ใช้ตัวเนี้ยมันจะทำให้พอแต่งหน้าเสร็จจะรู้สึกเลยว่าหน้ามันมีความแบบตึงๆอะดูแบบแน่นๆ ตัวไฮยาลูรอนของเขาอะทุกคนมันจะมีโมเลกุลเล็กกับโมเลกุลใหญ่ไอตัวโมเลกุลใหญ่นี่แหละจะทำให้เหมือนผิวชั้นนอกของเรามันดูฟูดูมีความอิ่มเอิบขึ้นมา ส่วนตัวไฮยาลูรอนโมเลกุลเล็กอะเขาก็จะเหมือนซึมเข้าไปช่วยเรื่องริ้วรอยต่างๆ ข้างใน แล้วก็ด้วยความที่เนื้อเขาว่ามันเป็นเนื้อน้ำน้ำใสๆไม่มีน้ำหอมแล้วก็ซึมง่าย แล้วเวลาที่ใช้อะก็คือจะบีบขึ้นมาหนึ่งปั๊มอย่างนี้เกือบครึ่งหลอดนะคะทาทั่วหน้าแล้วก็จะเน้นช่วงบริเวณที่รอยยุบใต้ตา <laughs> คนไหนที่รู้สึกว่านอนดึกแล้วตาโทรมจะเน้นตรงร่องใต้ตากับร่องแก้มตรงนี้ เวลากลางคืนเนี่ยเราก็ชอบใช้เป็นตัวสุดท้ายเพื่อปิดจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนตอนกลางคืนนะจริงๆแล้วก็เหมือน step เช้าเลยแต่ว่าเปลี่ยนวิตามินซีเป็นตัว เอ ที จี Rejuvenating Serum อันดับสอง
เดี๋ยวเราแปะพิกัดต่างๆไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูได้เลย
เจลล้างหน้ากับ cleansing นะคะ เราออกมาใช้ cleansing อันนี้เรารู้สึกว่าดีมากเลยทุกคน Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เป็น oil ที่ใช้ล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้านุ่มอะสัมผัสเวลาที่ล้างมันก็ดีด้วยนะคะ ล้างมาสคาร่าได้นะ แต่ว่าก็ต้องนวดประมาณหนึ่ง พวกมาสคาร่าที่มันกันน้ำหนักๆอะต้องแบบนวดนานนิดนึง เจลล้างหน้านะคะ คือเราได้ตัวนี้มาใหม่ CeraVe นะคะ เอส เอ Smoothing Cleanser อันนี้ซื้อมาเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับรูขุมขนตรงจมูกสิวอุดตันเม็ดเล็กๆต่างๆ เราก็เลยซื้ออันนี้มาเพิ่มใน routine ปกติอะเราจะใช้ตัว ด็อกเตอร์ G พี เอช Cleansing แต่ว่าอันเนี้ยจะซื้อมาสลับใช้กับตัว ด็อกเตอร์ G นะคะ ส่วนตัวเราเป็นคนที่แบบไวต่อการระคายเคืองพวกอย่างสครับหรือว่า บี เอช เอ ก็คือจะค่อนข้างไวเลย ถ้ามันแบบไม่อ่อนโยนก็คือจะเป็นเหมือนผดแบบสิวน้ำเม็ดเล็กๆอะนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ถัดมานะคนเราไปกดตัวนี้มาเป็น cushion ของ Clio นะคะ ตัวรุ่นใหม่เลย Q Cover High Glow Cushion ซื้อมาเพราะว่าตลับของเขามันแบบวิ้งวับมากเลยทุกคน มันจะมีความเป็นเงาน้ำแล้วเราก็คือชอบความแบบ glow glow อยู่แล้ว เรากดมาตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นโดรนเขาตกมาเหมือนกันว่าทาแล้วมันจะมีความแบบ glow เล่นแสง ตอนนั้นน่ะ official ในไทยเขายังไม่ได้เอาเข้ามานะคะ เราก็เลยไปกด pre-order มาก่อน แพ็กเกจที่เรา pre-order มาเนี่ย ก็จะมีตลับจริงหนึ่งตัว refill อันนึงนะคะ แล้วก็มีพัฟให้สองอัน แล้วก็จะได้ตัวนี้มาเป็นไฮไลท์ของ Clio ซึ่งเราอ่ะชอบงาน glitter ต่างๆของ Clio อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเขาทำได้เงาดี สีที่เราซื้อมานะทุกคนจะเป็นสีเบอร์สามเราไม่เคยใช้ cushion ของ Clio รุ่นสีดำกับสีชมพูก่อนหน้านี้ แต่พอรู้มาบ้างว่ามันขาวนะคะ ไปดูเทียบสีแล้วรู้สึกว่ารุ่น High Glow เขาจะสีเข้มขึ้นมาจากรุ่นสีชมพู ซึ่งมันทำไมไหมมันขาว <laughs> ขาวกว่าหน้าเรา แต่ว่าถ้าใช้พวก contour แล้วก็ระหว่างวันรอสีมัน drop ลงมานิดนึงก็ได้อยู่ หลังจากที่ลองอ่ะ เราชอบพัฟเขามากเลย นวลนวลเขาสัมผัสแบบดีมาก ส่วนตัวเนื้อรองพื้นของเขาอ่ะทำได้ดีมากเกลี่ยกับผิวได้แนบผิวมากเลยนะคะ แล้วก็ปกปิดปานกลางช่วยทำให้ผิวดูดีขึ้นในหนึ่ง layer ความเงาเป็นความเงาที่ไม่ใช่เงาแบบฉ่ำเปียกเป็นเงาแบบเคลือบเหมือนโดนัทที่เคลือบน้ำตาลดีเลย แต่ว่ายังไม่ได้ทดลองใช้ว่าเวลาออกไปข้างนอกเจอแดดเจออะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง ถัดมานะคะจะเป็นอันนี้ Tone Up Cream นะของแบรนด์ Cosnori เป็นเนื้อสีขาวเหมือนโลชั่น ตัวนี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างดีเลยนะ เราอยากได้ tone up บางวันที่แบบขี้เกียจทารองพื้นอย่างเงี้ยก็คือใช้ tone up กับคอนซีลเลอร์นะคะ เวลาใช้อะเราจะใช้แค่ไม่เกินสามเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เพราะว่ามันจะขาวมากเลยเนี้ยแล้วก็ผิวแห้งๆเวลาทายาสิวตัวนี้มันอาจจะไปจับเป็นคราบได้นะคะ ต้องบำรุงผิวนิดนึงตรงที่มันแห้งๆ ข้อดีของตัวนี้เขาไม่ติดแมสแล้วก็พอแห้งแล้วเขาจะเป็น matte matte หน่อยอะทุกคน แต่ว่าจะปรับผิวให้มันดูสว่างจากแบบผิวเหลืองมากๆ ก็เอฟเฟกต์หลังจากทาแล้วรู้สึกว่าเขาจะให้ความแบบนวลๆดีนะ ถัดมานะคะ ทุกคนจะเป็นตัวมาสคาร่าคิ้วอันนี้เหมือนจะเป็นสีใหม่ด้วยนะ เราเป็นอะไรกับมาสคาร่าคิ้วก็ไม่รู้ก็คือซื้อมาเยอะมากตามหามาสคาร่าคิ้วที่มันจะไปกับผมสีดำแล้วก็เราเป็นคนชอบคิ้วอ่อนๆนะทุกคนพยายามหาที่มันออกโทนดำๆเทาๆหม่นๆซึ่งอันนี้มันเหมือนแบบว่าเป็นโทน base น้ำตาลน้ำตาลหม่นๆมีเจือสีเทา base เข้ามานะคะ แต่ว่าเราย้อมคิ้วด้วยนะ ช่วงที่ผ่านมาเราไปซื้อตัวนี้มานะคะ ที่ฟอกสีคิ้วเองนะคะคือจะมีเป็นเนื้อครีมอันนึงเป็นเนื้อเหมือนน้ำตาลทรายอันนึงเวลาใช้ก็คือเอามาผสมกัน เราก็เอามาปาดให้ทั่วคิ้วจะขยี้ขยี้หนึ่งตามแบบซอกคิ้วนะคะ ให้ครีมมันเข้าไปทั่วถึง ซึ่งเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ นาทีแล้วแต่ว่าช่วงนั้นคิ้วดำขนาดไหนนะคะ แต่ด้วยความที่คิ้วเรามันเป็นคิ้วเส้นใหญ่ อยากให้ทุกคนค่อยๆดูแบบห้านาทีก่อน เพราะว่าบางคนผมเส้นเล็กกัดไปไวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคิ้วหายไปเลย ถัดมานะคะเนี้ยเราไปสั่งแหนบที่เอาไว้จับช่อขนตามา เพราะว่ากำลังฝึกจับช่อขนตาอยู่นะ แหนบอันเนี้ยด้วยความที่หัวเขามันเป็นหัวมนค่อนข้างยาวทุกคน มันก็เลยทำให้เวลาเราคีบขนตามันคีบง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะจิ้มตาเท่าไหร่นี่นะคะ มันเป็นของยี่ห้อ จี O O T Good ซึ่งเป็นสแตนเลสแล้วก็น้ำหนักดีเวลาแบบหยิบอย่างเงี้ยมันก็คือเบาๆเขาเรียกว่าอะไรอะแรงคีบมันกำลังโอเคนะคะเนี่ยก็นั่นแหละแล้วก็ถัดมานะอายแชโดว์คือแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยอะไม่กล้าทิ้งไอ้กล่องอันเนี้ยรู้สึกว่ามันต้องอยู่ด้วยกันคือเนี้ยซื้อมาด้วยความที่มันสะใจดีอะคือ glitter เขาแบบทุกสีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มันวิ้งดีมากเลยอีกชิ้นหนึ่งนะคะจะเป็น blush on นะคะจากยี่ห้อ ทู เอ็น ทู เอ เอ็น ทู อะไรเอ่ย อันนี้เขาจะเป็น blush on สองสีนะ ในคอลเลคชันเขาเขาจะจับคู่สีมาให้แล้วอะสีอ่อนเนี่ยเราจะเอาไว้ปัดวงกว้าง สีเข้มขึ้นอีกอันนึงอะเอาไว้ปัดวงแคบเขาอธิบายว่ามันเหมือนเป็นการไล่เฉดสีของแก้มให้มันเหมือนเป็นสีน้ำมาทุกคนและเลื่อเหมือนแบบว่า water color ประมาณนั้น <laughs> แล้วก็มีหลายสีมากแต่สีที่เราซื้อมาเนี่ยชื่อสีว่า pink petal นะคะสีเขามีความนวลนวลแต่ว่าสีมันจะอ่อนนะมันจะเจือขาวค่อนข้างเยอะแล้วรู้สึกว่าเขาน่ารักดี มาดูไฮไลท์บ้างนะคะ เราซื้อไฮไลท์ตัวนี้มานะคะของเมรินดาเราก็เพิ่งมารู้ว่าไฮไลท์ตัวนี้เขาดังมาก เขาเป็นไฮไลท์เนื้อน้ำรู้สึกว่าเขาอะทำให้ผิวเล่นแสงอิ่มน้ำอะสีเบอร์หนึ่งนะ แล้วพอทาไปเสร็จปุ๊บอะทุกคนเห็นไหมฉ่ำมาก ฉ่ำเลยอะน้ำกลิ้งอะแต่ว่าถ้าสีเบอร์สองอะที่ swatch มาเขาจะมีความเป็นไฮไลท์มากกว่ามีความพุ่งมากกว่า แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะคะของหินอันนี้เราเลือกมาเป็นสีใสนะคะ อันนี้คือจะให้เอฟเฟกต์ของแบบน้ำจริงๆอะทุกคน แต่เวลาเราจะชอบใช้นิ้ว tap มากกว่านะคะ tap ลงไปตรงร่องระหว่างตากับจมูกทำให้ดูเหมือนแบบผิวเปียกๆเหมือนแบบผิวสุขภาพดีมากอะไรเงี้ยใช้ด้วยกันกับตัวเมลินดาตัวนั้นก็คือ glow มากนี่ แล้วก็ถัดมานะคะลิปสติกนะคะ เราได้มาใหม่สีสี อันนี้จะเป็นสี Pomelo Skin กับสี Bare Grape แล้วก็ของ Lagas เป็นรุ่นดังเลยทุกคนสี ศูนย์สอง กับสี ศูนย์ห้า Pomelo Skin นี่จะออกเป็นนูดอมแบบส้มๆนิดนึง Bare Grape เนี่ยจะเป็นสีออก cool tone แล้วก็มีความธรรมชาติมาก ซึ่งตัว Lagas เนี่ยสีที่ดังมากของเขาก็คือจะสีเบอร์ห้าแดงตุ่นๆนะคะ เวลาทาแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบเย็นปากขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ ของ Lagas เหมือนกันนะคะ เราเพิ่งได้ลองอะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าทำให้แก้มฉ่ำดีนะ คือตอนเนี้ยทุกอนูของหน้าคือฉ่ำมากคนอุ้ยป๊อปขึ้นมาเลยอะชิ้นสุดท้ายในหมวดเครื่องสำอางแล้วมั้งเอ้ยเรายังไม่ได้พูดนี้เลย ไม้เกลี่ยรองพื้น ก่อนหน้านี้ที่ดังๆอะเราไม่ได้ลองใช้นะคะ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นคนขี้เกียจขั้นตอนในการแบบตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ฟองน้ำ Beauty Blender อย่างเงี้ยเราก็ยังแบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่จนเขาออกมาเป็นซองหัวแบบมีหัวใหญ่กับหัวเล็ก ลองซื้อมาดูคนว่าชอบมากเลยทุกคน เวลาทารองพื้นแล้วไม่อยากให้รู้สึกว่ามันหนักผิวอะเราว่าตัวเนี้ยคือเขาช่วยแบบมากๆเลยอะนี้เวลาที่เกลี่ยแล้วปาดลงไปมันแนบผิวมากทุกคน แล้วก็ทำให้มันเป็นผิวเป็น skin จริงๆอะด้านเล็กเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ตรงจมูก หรือว่าพื้นที่เล็กคางหน้าผากสะดวกดีนะ ขาดไม่ได้สุดท้ายนะ ของเครื่องสำอางแล้วก็คือนี้เป็นคอลเลกชันเดียวกับเจ้าตัว cushion อะไรของ Clio ที่ออกมาใหม่ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะอายแชโดว์เนื้อ matte นะคะ สี Mute Library ไปทาง cool tone นะ ข้างบนก็คือเป็นเฉดน้ำตาลหมดเลย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีความเป็นชมพูตุ่นๆ ไล่ไปถึงแดงม่วงตุ่นๆ แพ็กเกจเขาอะมาพร้อมกับอันนี้ด้วย เป็น single eyeshadow ของ Clio ทุกคน glitter ของเขาวิงวับมากเลยอะเวลาที่โดนแสงไฟนะคะ อันนี้คือเม็ดเขาจะละเอียดละเอียดของชิ้นถัดมานะคะเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ที่ม้วนผมมันใหม่ อันนี้จะเป็นลอน สี่สิบ มิลลิเมตร นะคะของ Amabella แล้วก็เป็นสีขาวมินิมอลด้วยนะ พอมาใช้แล้วมันให้ลอนผมที่แบบธรรมชาติมากเลยอะโดยเฉพาะแบบเวลาที่เราม้วนผมข้างหน้าทุกคน ม้วนไปข้างหลังเงี้ย ผมมันจะมีความเป็น curl แบบสวยมากเลย แล้วแกนเขาก็ค่อนข้างม้วนง่ายด้วยนะ ปรับความร้อนได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อย องศานะคะ ชิ้นถัดมานะคะ เตารีดไฟฟ้าของ Philips เราเป็นคนที่แบบขี้เกียจรีดเสื้อผ้ามากเลยนะ แล้วก็เวลารีดทีละชุด แล้วเนี้ยมันแบบว่าเออใช้ง่ายดีตอบโจทย์ดีเวลาที่แบบจะออกทีนึงก็คือเติมน้ำข้างหลังซึ่งน้ำเพราะว่ามันก็จะรีดได้ประมาณตัวหนึ่งแหละจริงๆเขาเป็นเครื่องรีดผ้าแบบพกพาเวลาไปทริปอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราก็คือใช้ได้ทุกวันก็ชอบมากเลยนะใช้ง่ายร้อนไวดีด้วย ชิ้นถัดมานะคะ หูฟังแบบวินเทจลองกดมาดูนะจากร้านที่เขาส่งมาจากญี่ปุ่นนะทุกคนมันเป็นหูฟังมีสายนะคะแล้วก็วินเทจมากๆเลยตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบคาดหวังเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าเฮ้ยทุกคนเสียงมันแบบใช้ได้อยู่นะคมทุ้มเบสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สายยาวมากสายเนี่ยสามเมตรสามารถที่จะแบบว่าเสียบคอมแล้วไปอยู่มุมห้องนึงได้เลย แต่ว่าเวลาที่เราจะต่อกับมือถืออะเราก็ต้องไปซื้อตัวนี้มาทุกคนเป็นอะแดปเตอร์เสียบมือถือ มันจะเป็นข้างนึงเป็นสายแจ็คอีกข้างหนึ่ง Lightning ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Type C แล้วก็สามารถที่จะแบบฟังกับมือถือได้คือสายยาวยาวจริงอะทุกคนดูดิเวลาฟังข้างนอกก็คือต้องแบบเหน็บถือสายไว้อะแล้วก็ฟังแต่ด้วยรูปลักษณ์อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะว่าเขาสวยดีพอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เบาด้วยสามารถปรับได้ประมาณนี้มันจะเป็นพลาสติกแหละแต่ก็ใส่สบายเลยนะไม่แบบไม่อึดอัดไม่หนักนะคะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะที่เพิ่งไปซื้อมาเลยโคมไฟของ IKEA อยากได้มาตั้งเพิ่มสีสันให้กับห้องตอนนี้ทุกคนแบบกำลังซื้ออะไรบอแบอะไรกันอยู่บ้างมาป้ายยากันบ้างก็ได้นะคะโอเคก็เดี๋ยวมาต่อโคมไฟกันดีกว่าค่ะ
ชินมาแล้ว ชินมาแล้ว อืม แค่นี้เอง
อันนี้ก็เป็นขาเขามาแบบนี้
จริงเขาเหมือนอะไรเนี่ยกระดาษโอริกามิ
แบบเป็นพับ
ยุ่งแล้ว
ๆเราต้องซื้อหลอดไฟมาเพิ่มนะคะเพราะว่าเขาจะไม่มีมาให้
We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust.
Yeah.
Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. You.